นอกจากนี้ พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี ยังมีพระวิญญาณแห่งความเป็นพระราชมารดาสูงส่งยิ่ง เพราะนอกจากความรักที่ทรงมีให้แก่พระราชโอรสแล้ว วิธีการอบรมสั่งสอนของพระองค์ยังผสมผสานระหว่างการตามใจและการบังคับเข้มงวด ทั้งในเรื่องระเบียบวินัย กิริยามารยาท และนิสัยใจคอ ด้วยเหตุนี้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ จึงทรงมีพระจริยวัตรอันน่ารัก มิได้ซุกซนอย่างเด็กอื่นๆในวัยเดียวกัน ทรงเลือกเฟ้นหาครูที่ดีมาถวายพระอักษรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เช่น พระยาศรีสุนทรโวหาร น้อย อาจารยางกูล พระยาอิสรพันธ์โสพล หม่อมราชวงศ์หนู อิสรางกูล หม่อมเจ้าประภากร ในสมเด็จพระบรมวงศ์เธอ เจ้าฟ้ามหามาลา กรมพระยาบำราบปรปักษ์ ส่วนครูภาษาอังกฤษนั้น ได้นายโรเบิร์ตมอแรนต์ หลานของฟลอเรนซ์ไนติงเกล จากประเทศอังกฤษมาถวายพระอักษร ตั้งแต่พระชนมายุยังไม่เต็มแปดพรรษา จนกระทั่งพระชนมายุสิบพรรษา จึงได้เสด็จเข้าทรงศึกษาในโรงเรียนราชกุมาร ซึ่งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีทรงให้ความสำคัญกับการศึกษามาก แม้จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังเกาะสีชัง ก็ยังโปรดให้นายโรเบิร์ตมอแรนต์ พระอาจารย์ภาษาอังกฤษตามเสด็จด้วย เพื่อถวายพระอักษรแด่สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ
Excellent, well done on that section. So we're gonna move on to the next chapter, and I think that's on page, um, one hundred and fifty. So we're gonna start at the top of the page, and it reads, On a tree by the river, a little tom tit sang, Willow, tit willow, tit willow.
And I said to him, Dicky Bird, why do you sit thinking, willow, tit, willow, tit, willow?
Good, excellent, that's really good. So, uh, we're gonna move on to the next section, which is page one hundred and fifty-one, and then it's gonna be midway through the section, okay?
มหาอุปรากรมิกาโดของกิลเบิร์ต ไหนลองแปลให้แม่ฟังสิ
ยังมีนกตัวหนึ่งนั่งจับเจา แสนโศกเศร้าเฝ้าสะอึกสะอื้นไห้ แลเห็นสกุลชาติประหลาดใจ พี่จึงร้องถามไปด้วยวาจา ว่าดูก่อนเจ้าเอ๋ยเจ้านกน้อย จงตอบถ้อยเราถามด้วยกังขา เหตุไฉนเจ้าไซจึงโศกา ทำไมมาตีปีกไม่ควรการ
เก่งมากลูกแม่
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบายที่จะส่งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอไปทรงศึกษาวิชาการยังยุโรปเพื่อนำความรู้กลับมาพัฒนากิจการบ้านเมือง รวมถึงสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ เสด็จถึงยุโรปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบหก โดยเสด็จขึ้นจากเรือเดินสมุทรที่เมืองเนเปิลส์อิตาลี แล้วเสด็จไปยังกรุงปารีส ก่อนเสด็จต่อยังประเทศอังกฤษ ในระหว่างที่พระองค์ประทับอยู่ที่แอสคอตนั้น ได้เกิดเหตุการณ์สำคัญทางกรุงเทพขึ้น เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตสยามกุฎราชกุมารที่วงคตเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ ให้ดำรงพระอิสริยยศสยามกุฎราชกุมารพระองค์ใหม่ขึ้นแทน ด้วยเหตุผลที่ว่า
ลูกแม่กลางแม่เล็ก ก็ให้ถือว่าเป็นพี่น้องท้องเดียวเรียงกันมา
โดยมีพระราชพิธีสถาปนาที่กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด แล้วได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระยาเสมอใจราชเป็นหัวหน้าคณะข้าหลวงพิเศษ อัญเชิญประกาศสถาปนาพระฐานันดรศักดิ์ พร้อมด้วยเครื่องราชอิสริยาภรณ์ไปถวายยังประเทศอังกฤษ สมเด็จพระบรมราชินีนาถวิกตอเรียแห่งอังกฤษ จึงมีพระราชโทรเลขเชิญให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราวุธ สยามกุฎราชกุมารเสด็จไปเฝ้าที่พระราชวังวินเซอร์ เพื่อทรงแสดงความยินดี การสถาปนาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชองค์ใหม่ ย่อมส่งผลให้พระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พระวรราชเทวี ขึ้นสู่ตำแหน่งพระอัครมเหสีโดยสมบูรณ์ ในช่วงเกิดเหตุการณ์วิกฤตรศร้อยสิบสองนั้น สมเด็จพระอัครราชเทวีได้ทรงมีส่วนในการช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจ ซึ่งเป็นงานแผ่นดินบางประการ โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎร ทั้งด้านการแพทย์ สาธารณสุข และงานการศึกษา อาทิ ทรงก่อตั้งโรงเรียนต่างๆมากมาย ทั้งในกรุงเทพมหานคร และตามหัวเมืองต่างจังหวัด ทรงจัดตั้งสภาอุณาโลมแดง และทรงเป็นองค์สภานายิกาของสภากาชาดสยาม สืบต่อมาเป็นเวลาถึง ยี่สิบหก ปี ทรงสนับสนุนสูติกรรมแผนใหม่ ทรงส่งเสริมการก่อตั้งโรงพยาบาลสิริราช โรงเรียนแพทย์และพยาบาลผดุงครรภ์ ตลอดจนงานสุขอนามัยต่างๆ
พระปรีชาสามารถของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีเป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางทั้งในหมู่คณะเสนาบดีและข้าราชการโดยทั่วไป พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงตัดสินพระทัยแต่งตั้งให้สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระอัครราชเทวี เป็นผู้สำเร็จราชการแผ่นดินต่างพระองค์ ในระหว่างที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเจริญสัมพันธไมตรีกับนานาประเทศในยุโรป เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ โดยดำรงพระอิสริยยศเป็น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ หรือเรียกขานกันทั่วไปว่า สมเด็จรีเจน ด้วยพระปรีชาญาณและน้ำพระทัยอันกว้างขวางของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทรงยอมรับคุณค่าและความสามารถของสตรี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี ทรงรับพระราชภาระสำคัญในครั้งนี้
การที่ข้าพเจ้าจะรักษาราชการสนองพระเดชพระคุณในครั้งนี้ จะสามารถให้ราชการบ้านเรือนเรียบร้อยเจริญอยู่ได้ จำต้องอาศัยความพร้อมเพรียงและสติปัญญาอุตสาหะ ของพระบรมวงศานุวงศ์และข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อย ซึ่งมีความจงรักภักดีต่อใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท และราชการบ้านเมือง ช่วยกันรักษาราชการตามหน้าที่โดยเต็มกำลังทั่วกัน
สมเด็จรีเย่นทรงสามารถบริหารงานราชการอย่างมีประสิทธิภาพ ให้ความดูแลปกป้องคุ้มครองราษฎรเป็นอย่างดี จนได้รับคำชมจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวว่า
หนังสือทางราชการของแม่เล็ก ที่เป็นผู้สำเร็จราชการ มีมาเก่งเต็มที่
พระราชประดิพัทธ์ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อสมเด็จพระนางเจ้าสวภาผ่องศรี ยังปรากฏเป็นหลักฐานอีกประการหนึ่งก็คือ